การยอมรับข้อผิดพลาดไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ชายหนุ่ม ถ้าอย่างนั้นเวลาคนอื่นมาด่าเราต่อหน้า เราควรทำยังไงดีล่ะครับ ให้อดทนอย่างเดียวเลยเหรอ นักปรัชญา ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณคิดว่าต้องอดทน ก็หมายความว่าคุณยังหลงติดอยู่ในการแข่งขัน เพื่อแสดงอำนาจ ถ้ามีคนยั่วยุให้คุณสู้ และคุณมองออกว่านี่คือการต่อสู้เพื่อเอาชนะ คุณก็ต้องรีบพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นทันที อย่าตอบโต้การกระทำของอีกฝ่าย สิ่งที่คุณทำได้มีแค่นี้ครับ ชายหนุ่ม แต่การไม่ตกหลุมพรางคำยั่วยุเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆหรอครับ ผมจะควบคุมอารมณ์โกรธได้ยังไง นักปรัชญา การควบคุมอารมณ์โกรธไม่ได้หมายถึงการอดทนอย่างที่คุณเข้าใจนะครับ เราลองมาเรียนรู้วิธียุติปัญหาโดยไม่ใช้อารมณ์โกรธกันดีกว่า เพราะสุดท้ายแล้วความโกรธก็เป็นแค่เครื่องมือที่เราใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเองเท่านั้น ชายหนุ่ม อืม เข้าใจยากจัง นักปรัชญา อันดับแรก ผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่า อารมณ์โกรธก็คือการสื่อสารรูปแบบหนึ่ง เราจึงสามารถเลือกที่จะสื่อสารด้วยวิธีอื่นได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งอารมณ์โกรธก็ทำให้คนอื่นเข้าใจและยอมรับคุณได้ครับ เอาไว้เมื่อคุณได้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้เมื่อไหร่ คุณก็จะไม่มีอารมณ์โกรธอีกต่อไป ชายหนุ่ม แบบนี้ต่อให้อีกฝ่ายรู้อะไรมาผิดๆ แล้วมาว่าเรา หรือพูดจาดูถูกเหยียดหยามเรา เราก็ห้ามโกรธหรอครับ นักปรัชญา ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่เข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าห้ามโกรธ แต่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องมือที่มีชื่อว่าความโกรธต่างหาก คนโกรธง่ายไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนอย่างที่เราเข้าใจหรอกครับ เขาแค่ไม่รู้จักเครื่องมือสื่อสารที่มีประโยชน์รูปแบบอื่นๆ เขาเลยชอบพูดว่าของขึ้น และใช้อารมณ์โกรธเป็นเครื่องมือในการสื่อสารออกไป ชายหนุ่ม เครื่องมือสื่อสารรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ความโกรธ มีอะไรบ้างครับ นักปรัชญา ถ้อยคำไงล่ะ เราสามารถสื่อสารกันโดยอาศัยถ้อยคำได้ ผมเชื่อในพลังของคำพูดที่สมเหตุสมผลครับ ชายหนุ่ม แน่ละครับ ถ้าอาจารย์ไม่เชื่ออย่างนั้น เราคงไม่ได้มาคุยกันแบบนี้หรอก นักปรัชญา จริงๆ แล้วยังมีประเด็นที่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อเอาชนะครับ นั่นคือ ต่อให้ในกรณีที่คุณเป็นฝ่ายถูก คุณก็ต้องไม่คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก และจะเอาเรื่องนั้นมาเป็นเหตุผลในการตำหนิอีกฝ่ายไม่ได้ นี่เป็นหลุมพรางที่คนส่วนใหญ่มักตกลงไปครับ ชายหนุ่ม ทำไมล่ะครับ นักปรัชญา เพราะทันทีที่เชื่อว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก ก็เท่ากับว่าเราก้าวเท้าเข้าสู่การต่อสู้เพื่อเอาชนะแล้ว ชายหนุ่ม แค่คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกเนี่ยนะ อาจารย์พูดเกินไปหน่อยหรือเปล่าครับ นักปรัชญา ถ้าเราคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก ก็เท่ากับว่าอีกคนเป็นฝ่ายผิดนะสิครับ ทันทีที่คิดเช่นนั้น เรากับอีกฝ่ายก็ไม่ได้เถียงกันเพื่อหาคำตอบ ใครถูกอีกต่อไป แต่เพื่อตัดสินว่าใครเป็นฝ่ายเหนือกว่า พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเชื่อว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก ก็จะนำไปสู่การคิดเอาเองว่าอีกคนเป็นฝ่ายผิด และสุดท้ายเราก็จะคิดแต่เพียงว่า ฉันจะต้องชนะ จากนั้นความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชนะกันอย่างเต็มรูปแบบ จริงไหมครับ ชายหนุ่ม อืม นักปรัชญา อันที่จริงหากคุณคิดว่าตัวเองถูก จะแพ้หรือชนะก็ไม่สำคัญเลยครับ เพราะถ้าคุณคิดว่าตัวเองถูกแล้วแล้วก็ เรื่องก็ควรจะจบลงตรงนั้น ไม่จำเป็นต้องสนใจเลยว่าคนอื่นจะมีความเห็นยังไง แต่คนส่วนมากกลับกระโจนเข้าไปต่อสู้ และพยายามทำให้คนอื่นยอมแพ้ เพราะพวกเขาคิดไปว่าการยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิด เท่ากับการยอมรับความพ่ายแพ้นั่นเอง ชายหนุ่ม มีคนที่คิดแบบนั้นอยู่จริงๆด้วยครับ นักปรัชญา พอไม่อยากแพ้ก็เลยไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง สุดท้ายก็ตัดสินใจผิด ทั้งๆที่การยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง การกล่าวคำขอโทษ หรือการถอนตัวจากการต่อสู้นั้นไม่ใช่ความพ่ายแพ้เลยสักนิด ความเหนือกว่าไม่ใช่สิ่งที่แสวงหามาได้ด้วยการแข่งขันกับคนอื่นครับ ชายหนุ่ม สรุปก็คือ ถ้ามัวแต่ยึดติดกับเรื่องแพ้ชนะ เราจะไม่สามารถเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ใช่ไหมครับ นักปรัชญา ครับ แว่นตาที่ขุ่นมัวจะทำให้เรามองเห็นแต่เรื่องแพ้ชนะจนตัดสินใจผิดพลาด เราต้องถอดแว่นตานั้นออก จึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ จะรับมือกับภารกิจของชีวิตที่เผชิญอยู่ได้อย่างไร ชายหนุ่ม แต่ผมยังสงสัยเรื่องที่ว่าความทุกข์ทั้งหมดของมนุษย์ล้วนมาจากความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่เลยครับ ผมเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกต่ำต้อยเป็นความทุกข์ใจที่เกิดจากความสัมพันธ์กับคนอื่น และมันก็มีอิทธิพลต่อตัวเราอย่างมาก ส่วนเรื่องที่ว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน ก็ฟังดูสมเหตุสมผล ตัวผมเองคงมองคนอื่นว่าเป็นมิตรไม่ลง และคอยแต่จะแอบคิดว่าพวกเขาเป็นศัตรูอยู่จริงๆ แต่จุดที่ผมสงสัยก็คือ ทำไมแอดเลอร์ถึงเน้นหนักเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับมนุษย์คนอื่นๆขนาดนั้นล่ะครับ ถึงขั้นฟันธงว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์เลยทีเดียว นักปรัชญา ความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ คราวก่อนผมบอกคุณไปว่า สิ่งที่คุณยังขาดไปคือความกล้าที่จะมีความสุข ยังจำได้ไหมครับ ชายหนุ่ม ต่อให้อยากลืมก็ลืมไม่ลงหรอกครับ นักปรัชญา ถ้าถามว่าทำไมคุณถึงมองว่าคนอื่นเป็นศัตรู และไม่สามารถคิดว่าพวกเขาเป็นมิตรได้ ผมคิดว่าสาเหตุเป็นเพราะตัวคุณเองที่ขาดความกล้า และกำลังพยายามหลีกหนีจากภารกิจของชีวิต ชายหนุ่ม ภารกิจของชีวิตเหรอครับ นักปรัชญา ใช่แล้วครับ นั่นเป็นเรื่องสำคัญทีเดียว หลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์ระบุว่า มนุษย์เรามีเป้าหมายด้านพฤติกรรมและจิตใจที่ชัดเจน ชายหนุ่ม เป้าหมายอะไรบ้างครับ นักปรัชญา เป้าหมายด้านพฤติกรรมมีอยู่สองอย่าง นั่นคือ พึ่งพาตัวเองได้ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ดี ส่วนเป้าหมายด้านจิตใจที่คอยส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมดังกล่าวคือ รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ และรู้สึกว่าทุกคนเป็นมิตรของเรา ชายหนุ่ม รอเดี๋ยวครับ ขอผมจดก่อน เป้าหมายด้านพฤติกรรมมีสองอย่าง หนึ่ง พึ่งพาตัวเองได้ สอง ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ดี เป้าหมายด้านจิตใจที่คอยส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมดังกล่าวมีสองอย่าง หนึ่ง รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ สอง รู้สึกว่าทุกคนเป็นมิตรของเรา ผมเข้าใจแล้วว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ คนเราต้องการเป็นอิสระและพึ่งพาตัวเองได้ ขณะเดียวกันก็ยังต้องการอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมได้ดี นี่ดูเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราถกเถียงกันอยู่เลยนะครับ นักปรัชญา แอดเลอร์บอกไว้ว่า เป้าหมายเหล่านี้จะสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อเราเผชิญหน้ากับภารกิจของชีวิต ชายหนุ่ม แล้วภารกิจของชีวิตคืออะไรครับ นักปรัชญา ลองนึกย้อนไปถึงตอนที่เราเป็นเด็กดูครับ ตอนเด็กเรามีพ่อแม่คอยปกป้อง และอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงาน แต่ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เราพึ่งพาพ่อแม่ไปตลอดไม่ได้ เราต้องรู้จักพึ่งพาตัวเองทั้งในด้านจิตใจและสังคม ต้องเริ่มทำงาน ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่งานบริษัทเท่านั้น จะเป็นงานอะไรก็ได้ นอกจากนั้น ยิ่งเติบโตขึ้น เราก็ยิ่งต้องคบค้าสมาคมกับผู้คนมากหน้าหลายตา อาจได้พบรักกับใครสักคนจนแต่งงานกัน จากนั้นความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาก็จะเริ่มขึ้น และหากมีลูกก็จะเกิดความสัมพันธ์แบบพ่อแม่ลูกขึ้นด้วย แอดเลอร์ได้แบ่งความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขณะที่เราเติบโตขึ้นออกเป็นสามด้าน คือ ด้านการงาน ด้านการเข้าสังคม และด้านความรัก ทั้งหมดนี้เรียกว่า ภารกิจของชีวิตครับ ชายหนุ่ม ภารกิจที่ว่าก็คือหน้าที่ของเราในฐานะสมาชิกของสังคมใช่ไหมครับ อย่างการต้องทำงานหรือเสียภาษี นักปรัชญา ไม่ใช่ครับ เราต้องมองโลกในแง่ความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นหลัก ปกติแล้วความสัมพันธ์ทั้งสามด้านจะมีเรื่องของระยะห่างและระดับความสนิทมาเกี่ยวข้องด้วย บางครั้งแอดเลอร์ก็เรียกความสัมพันธ์ทั้งสามด้านว่า สายสัมพันธ์สามสาย ชายหนุ่ม ระยะห่างและระดับความสนิทเหรอครับ นักปรัชญา การสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคม นี่แหละครับภารกิจของชีวิต และเมื่อพิจารณาคำว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่านี่คือภารกิจที่ต้องทำ ชายหนุ่ม เออ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยครับ นักปรัชญา อันดับแรก เราเริ่มจากภารกิจด้านการงานกันก่อน ไม่มีงานใดที่เราสามารถทำสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว ตัวอย่างเช่น ปกติแล้วผมจะเขียนต้นฉบับในห้องทำงานนี้สำหรับนำไปตีพิมพ์เป็นหนังสือ การเขียนต้นฉบับเป็นงานที่ไม่มีใครสามารถรับช่วงต่อจากผมได้ มันจึงเป็นงานที่ผมทำคนเดียวได้ แต่กว่าจะออกมาเป็นหนังสือสักเล่ม ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากบรรณาธิการ ผู้ออกแบบรูปเล่ม เจ้าหน้าที่โรงพิมพ์ พนักงานขนส่ง รวมถึงพนักงานร้านหนังสือด้วย โดยหลักการแล้วจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำงานสำเร็จได้โดยปราศจากความร่วมมือของคนอื่น ชายหนุ่ม ถ้าพูดโดยรวมแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นักปรัชญา เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ในแง่ของระยะห่างและระดับความสนิทแล้ว ภารกิจด้านการงานถือว่ายุ่งยากน้อยที่สุด เพราะคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือ ทำงานให้เสร็จ ต่อให้ไม่ค่อยถูกชะตากันก็ยังทำงานด้วยกันได้ เพราะมีเป้าหมายร่วมกัน และตราบใดเท่าที่ยังคบหากันเพราะเรื่องงานเพียงอย่างเดียว พอหมดเวลางานหรือเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ เราก็จะกลายเป็นคนอื่นคนไกลกันทันที ชายหนุ่ม จริงครับ นักปรัชญา พวกที่ไม่ยอมทำงานทำการ คือกลุ่มคนที่มีปัญหากับภารกิจด้านนี้ครับ ชายหนุ่ม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนครับ อาจารย์กำลังจะบอกว่าที่พวกเขาไม่อยากทำงานไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เป็นเพราะตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรอครับ นักปรัชญา พวกเขาจะรู้ตัวหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่สาเหตุเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แน่ๆ ตัวอย่างเช่น บางคนส่งใบสมัครงานและถูกเรียกไปสัมภาษณ์งานหลายที่ แต่กลับไม่ได้งานสักบริษัท ทำให้เขาสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเองจนรู้สึกว่าการดิ้นรนเพื่อให้ได้งานแล้วต้องมารู้สึกขมขื่นแบบนี้มันคุ้มกันจริงๆหรือเปล่า ส่วนคนที่ทำงานผิดพลาดครั้งใหญ่จนทำจนทำให้บริษัทขาดทุนมหาศาล คนเหล่านี้จะมองว่าอนาคตข้างหน้ามีแต่ความมืดมน เลยรู้สึกไม่อยากกลับไปทำงานอีก ความรู้สึกแย่ๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพราะพวกเขาขี้เกียจทำงาน แต่เกิดจากความกลัวว่าตัวเองจะเสียศักดิ์ศรีเพราะถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือไม่ก็กลัวโดนตราหน้าว่าไร้ความสามารถและไม่เหมาะสมที่จะทำงานนี้ ทั้งหมดที่ผมพูดมาล้วนเป็นปัญหาที่เกิดจากความสัมพันธ์กับคนอื่นทั้งสิ้น